หลายคนน่าจะเคยฝันอยากถูกรางวัลที่หนึ่งกันใช่ไหมล่ะครับ แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะเบื้องหลังตัวเลขแห่งความหวังพวกนี้เนี่ย มันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่เรื่องของโชคชะตาล้วนๆ วันนี้เราจะมาลองดูกันครับว่า ถ้าเราเอาความเชื่อมาเจอกับข้อมูลสถิติ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันจะออกมาน่าสนใจขนาดไหน เอาละครับ มาถึงคำถามที่สำคัญที่สุดเลย ในเกมที่ถูกออกแบบมาให้มันสุ่มแบบสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่จะทำได้เนี่ย มันจะเป็นไปได้จริง ๆ เหรอครับ ที่เราจะสามารถหารูปแบบอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นเจอ เครื่องมือที่เราจะใช้ไขปริศนาในครั้งนี้เนี่ยก็มาจากบทวิเคราะห์ที่ชื่อว่า Thai Lotto Analytics Pro Edition นะครับ ซึ่งเขาได้รวบรวมข้อมูลย้อนหลังจำนวนมหาศาลเลย เพื่อตามล่าหาร่องรอยทางสถิติที่อาจจะซ่อนอยู่ เอาละครับ ได้เวลาสวมบทเป็นนักสืบข้อมูลกันแล้ว ภารกิจแรกของเราเลยก็คือการพยายามค้นหาระเบียบที่อาจจะแฝงตัวอยู่ในความไร้ระเบียบของบรรดาตัวเลขรางวัลนี่แหละครับ หัวใจสำคัญของภารกิจนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการวิเคราะห์เชิงสถิติครับ คือลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนเราเป็นนักสืบที่กำลังรื้อแฟ้มคดีเก่าๆ เพื่อหาเบาะแสดู นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เรากำลังจะทำกัน เรากำลังจะมองย้อนกลับไปในข้อมูลสลากในอดีต เพื่อหารูปแบบหรือว่าร่องรอยอะไรบางอย่างที่อาจจะพอเป็นแนวทางได้บ้าง และเบาะแสชิ้นแรกที่เราเจอก็คือแนวคิดเรื่องเลขเด่นกับเลขดับนี่แหละครับ เอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมว่าในระยะยาวเนี่ยจะมีตัวเลขบางชุดที่ออกมาบ่อยเป็นพิเศษ ในขณะที่บางชุดกลับไม่ค่อยจะออกมาให้เห็นเลย คำถามก็คือ แล้วข้อมูลมันบอกแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า มันมีตัวเลขที่เรียกว่าเป็นตัวเต็งในทางสถิติจริงๆ ไหม ไปดูหลักฐานกันเลยดีกว่าครับ และนี่คือสิ่งที่บทวิเคราะห์เขาไปเจอมาครับ ตารางนี้ก็คือทำเนียบแชมป์หรือพูดง่ายๆ ก็คือตัวเลขที่ข้อมูลย้อนหลังบอกเราว่าออกบ่อยที่สุด โอ้โห พอเห็นข้อมูลแบบนี้แล้วก็น่าทึ่งเหมือนกันนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันชัดเจนขนาดนี้เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพที่มันต่างกันแบบคนละขั้วเลยครับ ด้านหนึ่งก็คือเลขเด่นที่ออกมาให้เห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเลขดับที่แทบจะไม่เคยปรากฏตัวในสถิติที่ผ่านมาเลย เอาละครับ นอกจากเรื่องของตัวเลขเพียวๆแล้วเนี่ย มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลย นั่นก็คือเวลาครับ ทีนี้เราลองมาสืบกันต่ออีกหน่อยว่าวันที่ออกรางวัลเนี่ยจะมีผลอะไรกับตัวเลขที่ออกบ้างหรือเปล่า บทวิเคราะห์เนี่ยเขาชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากเลยครับว่า วันที่ออกรางวัลอาจจะสัมพันธ์กับความถี่ของเลขโดด หรือก็คือเลขศูนย์ถึงเก้าที่ปรากฏในผลรางวัลนั่นเลยครับ อย่างเช่นนะฮะ บทวิเคราะห์เขาพบว่าในงวดวันที่ หนึ่ง ของเดือนเนี่ยมีแนวโน้มที่เลข สาม จะปรากฏในผลรางวัลบ่อยกว่าเลขอื่นๆครับ แล้วข้อมูลก็ยืนยันครับว่ามันมีความแตกต่างกันจริง ๆ จะเห็นได้เลยว่าชุดของเลขโดดที่ออกบ่อยในงวดวันที่ หนึ่ง กับงวดวันที่ สิบหก เนี่ยเป็นคนละกลุ่มกันเลย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการค้นพบทางสถิติที่น่าประหลาดใจมากๆเลยครับ แผนภูมินี้ยิ่งทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกครับ ลองดูสิครับว่าความถี่ของเลข สาม ในงวดวันที่ หนึ่ง ของเดือนเนี่ย มันโดดเด่นกว่าเลขอื่น ๆ ในวันเดียวกันขนาดไหน การเอาข้อมูลมาทำเป็นภาพแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราเห็นนัยยะสำคัญทางสถิติได้ทันทีเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีเบาะแสอยู่ในมือเต็มไปหมดเลย ทั้งเรื่องเลขเด่นเลขดับ แล้วก็เรื่องแนวโน้มตามปฏิทิน ถึงเวลาแล้วครับ ที่เราจะนำข้อมูลทั้งหมดนี้มาประกอบร่างกัน เพื่อดูว่าบทวิเคราะห์สำหรับงวดถัดไปจะเป็นยังไง ซึ่งบทวิเคราะห์เขาก็ได้สรุปกระบวนการเอาไว้แบบง่ายๆ สาม ขั้นตอนครับ คือ หนึ่ง เลยเช็ควันที่กับวันในสัปดาห์ของงวดนั้นๆก่อน สอง ก็มาทบทวนแนวโน้มที่มันผูกกับปฏิทิน และ สาม ก็นำข้อมูลที่ได้ทั้งหมดเนี่ยมาเทียบกับลิสต์เลขเด่น เลขดับภาพรวมอีกทีหนึ่ง เป็นการมองข้อมูลจากหลาย ๆ มุมประกอบกันนั่นเองครับ และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันก็สรุปได้ด้วยเป้าหมายหลักของบทวิเคราะห์นี้เลยครับ นั่นก็คือเป้าหมายคือการประมวลผลสถิติย้อนหลังทั้งหมดเพื่อค้นหาแนวโน้มและความน่าจะเป็น ซึ่งมันก็คือภารกิจของการใช้ข้อมูล เพื่อทำความเข้าใจโลกรอบ ๆ ตัวเรานั่นเองครับ และสุดท้ายนี้มันก็วนกลับมาที่คำถามที่สำคัญที่สุดครับ ข้อมูลเนี่ยทำให้เรามองเห็นรูปแบบในอดีตได้ก็จริง แต่คำถามคือมันจะสามารถทำนายโชคชะตาที่เป็นเรื่องของอนาคตได้จริง ๆ เหรอ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ แม้ว่าข้อมูลจะให้ข้อมูลเชิงลึกที่น่าทึ่งมากๆเกี่ยวกับอดีต แต่อนาคตก็ยังคงเป็นสิ่งที่ยังไม่ได้ถูกเขียนขึ้น และบางทีความไม่แน่นอนนี่แหละครับ ที่ทำให้การลุ้นรางวัลยังคงน่าตื่นเต้นอยู่เสมอ